ครับบริเวณสนามบินงูลาไลก็ นะครับไม่พ้นนะครับเครื่องดื่มสากลอย่างสตาร์บัคนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์คิงนะฮะ นะครับตลอดจน นะครับ ธุรกิจการให้บริการต่างๆไม่ว่าเป็นแท็กซี่นะครับ หรือเป็นสายการบินอะไรต่างๆนั้นอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับใน สายการบินนะโดยเฉพาะสายการบินแอร์เอเชีย ที่เราเดินทางเข้ามาก็ มีเคาน์เตอร์อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ครับผมป้อมกระบี่มือเดียวฮะสมัยไทยอีโคทัวร์ นำคณะนะครับเดินทางเข้ามาถึง นะครับที่เกาะบาหลีครับ และนี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะของสนามบินงูลาไล เกาะบาหลีครับประเทศอินโดนีเซียครับ